สวัสดีทุกคนผมเจษเองวันนี้เราก็มาแปลกนะฮะ เรามาอยู่ที่เกม Plants vs Zombies สาม ฮะ ไม่ใช่ สอง อีกแล้ว เพราะเดี๋ยวนี้ก็ไม่น่าจะมี สอง แล้วนะฮะเนี่ย เพราะ ไอ ดี ของ อี เอ ใน Plants vs Zombies สอง ผมก็หายไปอีกแล้ว เหนื่อย เหนื่อย ก็เลยมาเล่น สาม เลยก่อนแล้วกัน ผมไม่ไหวแล้วกับมัน หายไปสองรอบแล้ว พอฮะ เรามาเก็บที่ด่านอาภาคสามเลย โดยเนื้อเรื่องนี้จะเป็นเนื้อเรื่องของเหมือนจะเป็นหลานสาวของเดฟนะจากภาคสองนะฮะ เธอได้กลับมาจากซัมเมอร์มาที่บ้านลุง มันน่าจะคาบเกี่ยวกับที่ลุงเธอไปประจนภัยอยู่หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจฮะ แล้วมันก็มีซอมบี้มาบุก แล้วเราก็จะต้องป้องกันบ้านของลุงจากซอมบี้ไอ้นี่นะ ลุย โอเค ภาพก็เปลี่ยนไปเยอะพอสมควรเลย ภาพดูสดใสน่ารักขึ้นเยอะเลยเนาะ นี่เขาก็จะบอกให้เราแตะเพื่อรวบรวมตัวของซัน แล้วก็ซื้อเจ้า Sunflower มาแปะ นี่ แล้วก็จะมีเจ้าตัวยิงเหมือนเดิมฮะ อ่ะ กดเร่ง speed เลย ฮึบ โอ้ ดูมันโยกนี่ ผมว่าผมชอบภาคสองมากกว่านะ สำหรับตัวไอแอนิเมชันเขาน่าจะทำภาคนี้ให้มันดูน่ารักขึ้นเนาะ แล้วก็จะมีบอกว่าดูที่แท็กตรงนั้นครับ เขาจะบอกว่ามันจะแสดงให้เห็นถึงอ่า wave ซอมบี้ที่เป็น wave final เนาะ ที่เป็น wave ขนาดมหึมา นี่ไหนยิงเลย เรียบร้อย ตอนนี้เป็นโหมด tutorial อยู่เนาะ อ่ะ บาย เก็บตังค์ แล้วก็ได้เจ้าตัววอลนัทมาตาม step ฮะ ดู task list อ่ะฮะ อ๋อ แล้วเอาตั๋วไปซ่อมไอ้พวกนี้ได้เนาะ โอเค กด skip เลยฮะ อืม แล้วก็เลือกแต่งฟาร์มเราได้ แบบนี้ได้กันฮะ มันดูมินิมอลเลย อืม เหมือนเราจะต้องเก็บกวาดสวนตรงนี้ด้วย เหมือนตอนนี้ Plants vs Zombies จะกลายเป็นเกมสร้างบ้านแล้วหรือเปล่า <laughs> เอาเพย์เลย อือฮึ เรามีเจ้ามูอยู่นะเนี่ย เจ้ามูทำหน้าที่เหมือนเครื่องตัดหญ้าเนาะ เขาจะอ่าตอบสนอง อ่าที่เลนที่มีซอมบี้เข้ามา ในอ่าระยะของบ้านเดฟเนาะ โป๊ะ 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 ยิงไปเรื่อยฮะ มันเข้า final wave เร็วเนาะ ก็อย่างที่ว่ามันเป็นตัวของ tutorial อยู่เนาะ ทุกอย่างมันก็จะเร็วๆ ง่ายๆหน่อย ปอแป๊ะปอแป๊ะปอแป๊ะไปเรื่อยๆฮะโอ้ดูมันตบเลยภาคนี้มันไม่กินแล้วเนาะหรือว่ามันกินวะ เรียบร้อย อืมได้กล่องเยอะเชียว ได้ตังค์สามสิบเก้าแล้วก็ได้ตั๋วอัพสวนมาเนาะ โอเคต่อไปจะได้ไอเทมตัวใหม่มาก็คือพืชนั่นเอง อือฮึกดที่ tag list ฮะ ไปค้นหาลุงเดฟนะฮะเนี่ย หรือเปล่า เราต้องหาตั๋วมาเพื่อผ่านไอ้เจ้าตัวนี้ไปเนาะแล้วเราก็ต้องไปเล่นต่อฮะ ด่านนี้เป็นด่านวางพืช โอเคเป็นด่านวางพืชเรื่อยๆนะแล้วก็มีตังค์ให้จำกัด ด่านนี้มาเอาพืชซ้อนกันได้แบบนี้เลยเหรอ ไม่น่าใช่ด่านที่ยากนะเนี่ย ถ้ามันจะให้ตังค์เรามาเยอะขนาดนี้ เข้าเวฟขนาดใหญ่เรียบร้อย ตอนนี้เรายังไม่มีพั่วเนาะ มันยังไม่ให้พั่วมาเลย รอดูเจ้าตัวพืชแล้วโยกไหมฮะ ปึ๊บ ถ้าเกิดผมมีไฟผมน่าจะกลับไปฟาร์มมันอีกรอบนะสำหรับ Plants vs Zombies สองอะแต่ตอนนี้ผม <laughs> หมดไฟแล้วจริงๆ ฟาร์มไม่ไหวแล้ว โอเคผ่านไปได้แบบ easy easy นะ อู้เป็นกล่องใหญ่ด้วยฮะ อือหือได้สี่สิบสอง กับตั๋วผ่านทางมา แล้วก็ได้พืชตัวใหม่มาด้วย โอเค bamboo อ๋อเป็นไม้ไผ่เนาะตัวนี้เป็นไม้เป็นไม้ไผ่แบม bamboo อ่าแล้วก็มี claim reward login ประจำวันเหมือนจะจบ tutorial แล้วนะถ้าเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ย อือฮึ อ่าเดี๋ยวเราเอาตั๋วไปให้มันก่อน จะได้ผ่านไอ้นี่ไปได้ ตั๋วไป โอเค password ถูกต้อง ยอมรับ password อ๋อนี่ไงลุงเราอยู่นี่ ฮึบ ต้องใช้ตั๋วปลุกมันด้วยเหรอ ว้า ว้า อันนี้คืออะไร อ๋อ research ตอนเลเวลเจ็ดน่าจะเป็นอีเวนต์นะฮะ ไอตรงข้างๆเนี่ย โอเค โอเค เราต้องใช้ตั๋วปลุกมันด้วยเหรอ เหมือนเราจะเลือกพืชไม่ได้ด้วยเหรอเนี่ย เราจะต้องใช้พืชที่เขาให้มาเหรอ เขาบอกว่าตัว bamboo มันจะยิงช้านะ แต่มัน ยิงค่อนข้างที่จะหนักหน่วง โอเค ยิงเลยลูก ปิ๊บปิ๊บ บุ้ม <laughs> ไม้ไผ่ระเบิด อ่ะผมวางก่อนแล้วกัน ข้างหน้าเรามันจะ มันเสียสละได้ฮะ เขาเกิดมาเพื่อแทงอยู่แล้ว ว่ามันเข้าเวฟสุดท้ายแล้ว ผมยังวางกับ sunflower อยู่เลยเนี่ย sunflower เกียร์ในภาคนี้มันหัวเราะด้วยเวลามันออกเจ้าซันอันนี้มาให้เราพลังงานให้เรา น่ารักมากเลย ไป อืม น่ารัก ตรงกลางนี่ผมต้องหาตัว bamboo มาใส่บ้างละ โอ้หัวทิ่มไปเลยฮะ อ่ะ ปึ๊บ วางใกล้ๆเลย ก็เรียกว่าจ่อยิงระยะประชิด ต้องสองนัดเนาะ แถมยิงแล้วซอมบี้ มีเอฟเฟกต์โดน knockback ถอยหลังไปนิดนึงด้วย อ่ะ ให้สองตัวเลย เรียบร้อย อู้ได้กล่องมาเยอะ พอสมควรเลย โอเค เราได้ตัว อ่า ไม่ใช่ เราได้ตัวมาปลุกลุงแล้ว อ่า ต่อไปเป็นพืชน้ำแข็ง อ่ะ ปลุกลุงเราเลยฮะ รับไป เด็ด <laughs> นี่คือการปลุก เหมือนว่าจะไม่ตื่นเลยนะเนี่ย เหมือนเราต้องเอาตั๋วมาสร้างเครื่องทำน้ำแข็งเนาะ อือฮึ อ่ะ กดเร่งสปีดเลยฮะ เพื่อความรวดเร็ว ฮึบ ไป เว้ยมันออกไปเร็วนะ แป๊บๆมันจะจบด่านแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อ่ะ วาง อ่ะ bamboo ไว้ฮะ อ่ะ final wave แล้ว อ่ะ ไปอีกอันหนึ่ง ตัวท้ายแล้ว ฆ่ามัน เรียบร้อย แล้วมันยังไม่จบ tutorial หรอ tutorial มันน่าจะต้องจบผ่านวันที่หนึ่งไปหรือเปล่า นี่เก็บตังค์เลย อ่ะ เอาตั๋วมา อ่ะ เราเอาในนี้ไปสร้างเครื่อง เออ เอาสีไหนดี เอาแบบนี้ได้กัน อืม มันจะต้องใช้นี่ตะโกนใส่ลุงอะไร เอาใช้จริงด้วย อ่าเหมือนเราจะต้องไป ค้นหาสิ่งของโดยต้องใช้ตัวอีกเหมือนเดิมฮะปาเล่นต่อ <laughs> มันกลายเป็น เกมสร้างบ้านจริงๆแล้วตอนนี้ <laughs> มันกลายเป็นเกมสร้างบ้านจริงๆแล้วตอนนี้ อ๋อเหมือนตอนนี้จะสอนเกี่ยวกับไอตัวพืชที่ไม่ใช่พืชสิตัวซอมบี้ที่มันใส่พวกเครื่องป้องกันเนาะ อือฮึอือฮึ เกมนี้มันสอนฮะ สอนว่าเอ้ยมันใส่เครื่องป้องกันมันถึกนะ มันถึกนะเตือนแล้วนะมันถึกนะ ผมนี่รับทราบรู้เรื่องเลย โอ้มันจะกิน sunflower แล้วไหมเนี่ย bamboo คงไม่ได้วางมั้งเนี่ย โอเคเราได้วางแล้ว เดี๋ยวข้างบนกับข้างล่างฮะโอเคจบแล้วเอาตั๋วมา กล่องดันนี้เยอะผมยังไม่รู้นะว่าต่างเอาไปทำอะไร แต่เดี๋ยวเราเก็บไปก่อนนะ อาเคเราได้พืชตัวใหม่มาแล้วเป็นเจ้าพืชตัวน้ำแข็ง เจ้าตัว snow ยิง slow ซอมบี้น่าจะความสามารถเหมือนเดิมนะ ช่วยให้ sunflower โตขึ้นอ่ะ ลองกด play ดูฮะ ไม่เอาแล้วกัน <laughs> มันน่าจะเป็นอีเวนต์เล่นเดี๋ยวผมค่อยไปนั่งเล่นนอกรอบแล้วกันเดี๋ยวผมช่วยลุงเขาสร้างเครื่องก่อน ไม่ใช่สร้างเครื่องช่วยช่วยลุงเขาหาของก่อน อืม เหมือนจะมีซอมบี้หลุดนะเนี่ย โอเค ไม่รู้ละ ตอนนี้สร้างบ้านก่อน <laughs> อันนี้ก็จะสอนใช้พืชว่าพืชตัวนี้มัน สามารถ slow ซอมบี้ได้ ตอนนี้เขาจำเป็นต้องสอนทุกตัวเลยเหรอเนี่ย อืม ราคามันเท่ากันด้วยนะเนี่ยผมวางตัวนี้สองตัวน่าจะคุ้มกว่านั้นนะ แถม slow ได้แบบสองตัวสองเท่าแล้ว ราคาก็เท่ากันแต่อีกตัวมันยิงไม่ slow อ่ะไม่แน่ใจว่า damage อาจจะลดลงก็ได้นะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ ไม่รู้แต่วางก่อนวางแต่ตัวเนี้ยอย่างน้อยมันก็ยิง slow นะ เรียบร้อยโดนจับ เดี๋ยวที่พืชต่อไปเราจะได้ตัวอะไรกันเจียว เหมือนตัว cherry bomb เลยนะหน้าตามันแปลกๆอืมมีโฆษณาขายของ ไม่ซื้อ เดี๋ยวถ้าเกิดเราแบบซื้อไปเนี่ย ไอ้นี่เราหายเนี่ยหายนะ ไอดีเราหายเป็นภาคสองต้องสามไอ้ต้องสองรอบเนี่ยไม่หานะเนี่ย อ่ะเอานี้กันอันนี้มันสวยดี <laughs> มันกลายเป็นเกมแต่งบ้านจริงละ มันควรจะเป็นแบบบ้านและสวน <laughs> มันคือบ้านและสวน โอเคอีกภารกิจหนึ่ง อู้ภารกิจนี้ให้พืชไปเยอะเลยเหมือนพืชจะเต็มหกช่องนะ แต่ไม่รู้เราสามารถเลือกเองได้หรือเปล่าหรืออาจมันจะ อะไรอะ อ๋อเมื่อไอตัวนี้เต็มฮะเราจะสามารถแบบใช้มันเป็นเหมือนตัวแบบพิเศษ ลงมาช่วยโจมตีได้ โอเคโอเคเป็นพืชพิเศษ วางทับได้ไหมโอเควางทับแล้วระเบิดเนาะ สบายสบายสิแบบเนี้ย อ่ะปล่อยให้ซอมบี้ไปเดินไปเลย ตอนนี้เราถึง เลเวลแปดแล้วเนาะของด่าน อ่ะผมวาง bamboo แล้วนะ โอเคมันเข้า Final Wave แล้ว เร็วจัดจัด อันนี้ไงเข้ามาแล้ว เมื่อเกตเต็มมันจะมาเนาะ กระหน่ำมันเข้าไปลูกยิง เรียบร้อย เรียบร้อยเราเคลียร์สวนหลังบ้านเราสำเร็จ ไม่รู้ทำไมสวนหลังบ้านมันถึงมีซอมบี้เยอะขนาดนี้เนี่ย โอ้ได้อะไรมาด้วยฮะ นี่ไงได้อ๋ออ๋อเป็นไม้คลาดเนาะเหมือนภาคแรก เหมือนภาคแรกเลยที่มันจะมาแบบ กระทบหัวซอมบี้กระทบไหล่แล้วก็มีกล่องเมื่อกลางวัน เป็นตังกับไอตัวคูณอะไรสักอย่าง โบนัสพืชอ่าโบนัส booster พืชหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราเอาไอตั๋วไปยัดเลยดีกว่าฮะ ผมเป็นร้านขายนะผลไม้ อันนี้มาเป็นร่อง บด เออเราเอาแบบ แบบไหนเดีย แบบนี้ก็สวยนะแบบนี้ก็สวยเหมือนกันแถมมีป้ายโลโก้ด้วยเราขายอะไร ไอ้ว่าเอานี้ดีกว่ามันมีมันมีป้ายด้วย โอเค เรากลับมาที่ศูนย์วิจัยแล้ว เหมือนไอ้เจ้าซอมบี้บอสเนี่ยมันจะหนีออกมาจากคุกนะ โอเค วันแรก complete ไปที่เรียบร้อยแล้ว กลายเป็นบ้านสุดสวยแบบนี้เลย แล้วเราก็ได้ชุดเซ็ต สุ่มของ โอเค เรียบร้อย โอ้โห ข้างหลังอันอะไรวะนั่นนะ โอเค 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 เอาไว้ก่อนแค่นี้กันฮะ สำหรับ Plants vs Zombies สาม ผมติดไว้ที่วันที่สองนะ วันแรกเราก็ผ่านไปได้อย่างดีเป็นการมาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับ Plants vs Zombies สอง ว่า <laughs> ไอ ดี ผมหายไปแล้ว เดี๋ยวถ้ามีไฟผมจะกลับมาเล่นใหม่ ช่วงนี้ก็จะเล่น Plants vs Zombies สาม ไปพลางๆก่อนนะ ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกันมาได้ฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย